ได้ทราบอภิธรรมปิฎก7คัมภีร์ ความเป็นมานะครับความหมาย คร่าวๆทั้งหมดเลยนะ เอาละต่อไปนะครับ เราก็จะมา เข้าสู่รายวิชา ธาตุกถาและก็ปุคละ ปัญญติปาลีนี่แหละ เบื้องต้นก็คัมภีร์ธาตุกถาก่อน ความหมายของธาตุกถา กับธาตุกถา นะ ธาตุกถานี่ก็มีสองคำรวมกันอยู่ก็คือคำว่าธาตุ กับคำว่ากถา นะครับ กถาก็คือพระธรรมเทศนาหรือการแสดงธรรมนั่นเองแสดงหลักธรรมต่างๆประกาศสัจธรรมนะ ส่วนธาตุเนี่ย ถ้าโดยความหมายหรือว่าโดยตัวจริงๆหมายถึงสิ่งที่คงสภาพ เป็นของตนของตนมีลักษณะเป็นของตนของตน ปราศจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่ในคัมภีร์ธาตุกถาเนี่ยคำว่าธาตุเนี่ย หมายถึงขันธ์ ห้า อายตนะ12แล้วก็ธาตุ18มีความหมายทั้ง3อย่างนี้รวมกัน นะ เรียกว่าธาตุ เหมือนกับ ธาตุกถาเวลาแปลตามศัพท์ก็แปลว่าการแสดงเรื่องธาตุหรือว่านำธรรมะต่างๆมาแสดงโดยความเป็นธาตุอย่างนี้ประมาณนี้นะครับแต่โดยความจริงแล้ว นำธรรมะนั้นๆมาแสดงโดยความเป็นขันธ์อายตนะและธาตุอันนี้ความหมายคือแบบนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากธาตุเนี่ยมีจำนวนเยอะกว่าเขา นะครับมีจำนวนเยอะ ก็เลยตั้งชื่อว่าธาตุกถาตามสิ่งที่มีจำนวนมากนะฮะแต่ว่ารวมสิ่งที่มีจำนวนน้อยคือ ขันธ์ห้าอายตนะ12ด้วยอย่างนี้เหมือนกับการตั้งชื่อคัมภีร์ ปุคละปัญญติจริงๆท่านแสดงบัญญัติ6แต่ว่าปุคละบัญญัติคือบัญญัติบุคคลจำนวนเยอะกว่า ขันธ์ห้าเยอะกว่าอายตนะ12เยอะกว่าธาตุ18เยอะกว่าสัจจะ4เยอะกว่าอินทรีย์22เพราะแสดงบุคคลเป็นร้อยเลย จึงชื่อคัมภีร์เป็น ปุคละปัญญติอย่างนี้นะ เรียกว่าตั้งชื่อตามจำนวนที่มากอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะความหมายของธาตุกถาแปลว่าคัมภีร์ที่แสดงธรรมะ โดยความเป็นขันธ์อายตนะธาตุนั่นเองนี่คือความหมายนะ ทีนี้เราก็มาดูหน้าตาของคัมภีร์ธาตุกถาว่าเป็นยังไงบ้างดูตามโครงสร้างนะครับ คัมภีร์ ธาตุกถาเนี่ย แล้วก็ปุคละปัญญติปาลิพระไตรปิฎกเล่มที่ 36นะครับพระไตรปิฎกเล่มที่36หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านใดมีหนังสือก็สามารถที่จะถือมาเรียนได้หรือว่า ก๊อปไฟล์ไว้ดูได้นะครับ ธาตุกถาและปุคคลปัญญติปาลิพระไตรปิฎกเล่มที่36เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็มาดู ส่วน ของคัมภีร์นะ ในตัวคัมภีร์จะมี2ส่วนส่วนที่1เรียกว่าอุทเทศหรือว่ามาติกาส่วนที่1นะก็คืออุทเทศ หรือมาติกานั่นแหละนะครับ อุทเทศนี่จะมีอยู่5เรื่องนะครับมาติกา5นั่นแหละนะครับมีอยู่หน้าเดียว ก็คือ1นยมาติกา2อภันตรมาติกา3นยมุขมาติกา4ลักขณมาติกาและ5พาหิระมาติกานะครับอย่างนี้นี่คือส่วนของอุทเทศ มี1หน้ากระดาษนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของนิเทศ คือการขยายความ ส่วนของนิเทศก็คือ การแสดง ธรรมะ โดยความเป็นขันธ์อายตนะธาตุ14ในด้วยกันนะ14ในก็ตามนัยมาติกานั่นเอง นะครับ มีปัทมะในเป็นต้นนะครับแล้วก็มีชื่อ ปัทมนัยะ ในที่1ทุติยนัยะก็ในที่2ตติยนัยะก็ในที่3ไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะครับจนถึงในที่14จุตสมนัยะนะครับ อย่างนี้ ก็จบคัมภีร์นะ ก็มี2ส่วนเท่านี้ คือธาตุกถาก็เลยง่ายหน่อย มีโครงสร้างนิดเดียวคือ อุทเทศ1หน้า แล้วก็นิเทศแสดง ธรรมะ โดยใน14ตั้งแต่ในที่1จนถึงในที่14นะครับ เอ๊ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้ พอเข้าใจนี่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อภิธรรมปิฎกะธาตุกถาปาลิ แล้วก็ตั้งนะโมก่อนตามปกติของคัมภีร์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ แล้วก็อุเทศอุเดสะนะครับ มีหนึ่งหน้าแค่นี้แหละนี่คืออุเทศนะครับ ก็มีมาติกา5นี่แหละนะครับ ต่อไปก็นิเทศ แค่นี้นะครับ อุเทศนี่ท่านนิสิตก็คงจะจำได้ในส่วนที่1ก็คือนยมาติกา นะครับ นยมาติกานี้เป็น หัวข้อของในที่จะนำมาแสดงในคัมภีร์ธาตุกถาก็คือใน14นั่นเองนะครับ อันนี้ ท่านนิสิตท่องได้แล้วก็สบายเลยแต่ต้องหัดเขียนในทั้ง14ให้เป็นนะครับ ท่านไหน ก็อันที่สวดอยู่ก็จะตัดไปบางอันบางส่วนแต่ตอนนี้ให้เรามาเรียนให้ครบนะครับส่วนไหนตัดไปก็เหมือนย่อทุกวันนี้สวดย่อ ย่อจนบางทีงงไปหมดก็มี <laughs> ย่อตัดไปตัดมาตัดตรงไหนก็ต้องไปหาเอาว่าตัดตรงไหนบ้างนะ แต่ว่าเราก็จะเรียนทั้งหมดนะครับ14ในมีอะไรบ้างถ้าท่องได้อยู่แล้วก็สบายเลยในที่1ก็ตามนี้สังคโหอสังคโหนี่ในที่1นะครับในที่1ก็คือสงเคราะห์ได้กับสงเคราะห์ไม่ได้ สงเคราะห์ได้นี่สงเคราะห์ได้ด้วย3คือด้วยขันธ์อายตนะธาตุ สงเคราะห์ไม่ได้ก็สงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุ ฉะนั้นหลักๆก็จะมีแค่2ส่วนก็คือสงเคราะห์ได้ สงเคราะห์ไม่ได้นี่1ส่วนก็คือเรื่องขันธ์อายตนะธาตุกับสัมปยุตวิปยุต สัมปยุตวิปยุตเป็นเรื่องนามธรรมก็คือพวกสัมปโยโควิปโยโคพวกนี้ นะครับแล้วเอามาผสมกัน นะครับ ในที่2ชื่อ สังคหิเตนะอสังคหิตังนะครับพวกนี้ก็ต้องหัดเขียนให้ถูก ในที่2ในที่3อสังคหิเตนะสังคหิตัง ในที่4สังคหิเตนะสังคหิตัง ในที่5อสังคหิเตนะอสังคหิตังนี่ชุดหนึ่งชุดนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องสงเคราะห์กับสงเคราะห์ไม่ได้สงเคราะห์ได้กับสงเคราะห์ไม่ได้ สงเคราะห์ได้สงเคราะห์ไม่ได้เทียบกับเรื่องขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18เป็นหลักนะอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับสัมปโยคะวิปโยคะสัมปยุตตะวิปยุตตะนะ ก็จะเป็นในที่6สัมปโยโควิปโยโค ในที่7สัมปยุตเตนะวิปยุตตัง ในที่8วิปยุตเตนะสัมปยุตตัง ในที่9สัมปยุตเตนะสัมปยุตตัง ในที่10วิปยุตเตนะวิปยุตตังนะครับ พวกนี้ก็คือตั้งแต่6ถึง10เนี่ยอีก5ในเนี่ยก็จะเกี่ยวกับสัมปยุตวิปยุต1ถึง5เกี่ยวกับ สังคหะอสังคหะ ในที่6ถึง10ก็จะเกี่ยวกับสัมปยุตวิปยุตนะครับต่อไปอีก4ในก็ผสมกันอย่างนี้นะครับ ผสมกันก็จะมีในที่11เนี่ย สังคหิเตนะสัมปยุตตังวิปยุตตังนะครับ ในที่12สัมปยุตเตนะสังคหิตังอสังคหิตังในที่13อสังคหิเตนะสัมปยุตตังวิปยุตตังในที่14วิปยุตเตนะสังคหิตังอสังคหิตังนะ ก็อย่าลืมท่องให้ได้นะครับ แล้วก็เขียนในให้ถูก วิธีเขียนในดูตามสารบัญเมื่อกี้ให้ดูแล้ว อันนี้ให้ดูที่ ท่านนิสิตท่อง ทีนี้ ตอนท่องในหนังสือสวดมนต์บางทีมีอันตัดไป ต้องเอาใหม่กลับมาท่องให้มันครบ แล้วเขียนให้ถูกตามนี้ แล้วไปหัดเขียนซึ่งนักบาลีสบายอยู่แล้วก็ไปหัดเขียนตามใน วิธีเขียนในก็ดูตามบาลีเขียนให้ถูกตามหนังสือเป๊ะเลย ถ้าอยากจะรู้ว่าถูกหรือผิดดูพระไตรปิฎกถ้าตรงตามพระไตรปิฎกคือถูก ถ้าไม่ตรงคือผิดเนี่ยให้เขียนแบบนี้ ในที่หนึ่งเขียนว่าปัทมนยะ ง่ายสบายเลยในที่หนึ่งเขียนเป็นนิเทศว่าสังคหาสังคหะปัทนิเทศ อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้เจ้าสังคหาสังคหะเนี่ยมาจากคำว่าสังคโหอสังคโหนั่นแหละ เนี่ย เขาแค่เอามารวมกันเฉยๆฉะนั้นถ้าเราท่องได้อยู่แล้วก็สบาย นะ ส่วนคำว่าปัทะหรือบทเนี่ยก็คือ บทธรรมที่นำมาแสดงโดยการสงเคราะห์ได้หรือสงเคราะห์ไม่ได้ บทธรรมที่สามารถแสดงได้ในที่หนึ่งนี้จะมี371บท มีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยเรียน ก็จะมีขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องแม่นๆเรื่องขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18ถ้าไม่แม่นมันก็จะงงไปงงมานะครับ นี่ก็ในที่หนึ่ง ก็ลองไปหัดเขียนดูนะ เขียนให้ได้ทั้ง14ในนะครับ ในที่2นะครับ ทุติยนยะนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่ท่านนิสิตนักบาลีทั้งนั้นนะสบายอยู่แล้ว อย่าเขียนผิดนะ เขียนชื่อตามนี้สังคหิเตนะอสังคหิตะปัฏฐานิเทศนะครับตรงนี้ก็คือสังคหิเตนะอสังคหิตัง นั่นเอง จำได้บ้างไหมครับ ก็ลองไปหัดเขียนดูท่านไหนที่ท่องได้แล้วลองหัดเขียนดูสิให้ครบ14และเขียนให้ถูกด้วย นะครับ ในที่3อสังคหิเตนะ สังคหิตะปัฏฐานิเทศนะครับอสังคหิเตนะสังคหิตังแล้วก็ปะทะนี้คือบทที่นำมาแสดงใน นัยยะนี้ได้ มีกี่บทเดี๋ยวค่อยเรียนต่อไปนะ ในที่2นี่บทที่แสดงได้ก็มี42บท นะครับ บทที่ แสดงในที่3ได้จะมี90บทอย่างเงี้ยนะ แล้วแสดงยังไงแบบไหน ก็ว่ากันไป ไล่ไปเรื่อยๆก็ไปหัดเขียนดูนะ จตุฏฐานยะปัญจมนยะฉัฏฐานยะนะครับ จนถึง ในที่14จุดนสมนยะ นะครับ วิปยุตเตนะสังคหิตาสังคหิตะปัฏฐนิเทศ วิปยุตเตนะสังคหิตังอสังคหิตังที่เราท่องกันนะ อันนี้นะครับ แต่ว่ารู้สึกบทนี้จะไม่ได้ท่องใช่ไหม <laughs> โดนตัดไป <laughs> อันนี้นะ ตัดเรียกว่าท่องมีบางส่วนโดนตัดทิ้งด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ให้มาท่องให้หมดนะครับ ให้มาท่องตามพระไตรปิฎกนะ นี่คือ14ในนะครับ ต้องท่องให้ได้นะในยมาติกา14ในและเขียนให้ถูกด้วยนะครับ ต่อไปเราจะไปหัดเขียนบาลีด้วยนะครับ ต่อไปอัพพันตรมาติกานะ อัพพันตรมาติกาก็คือบทธรรมที่นำมาแสดงในคัมภีร์นี้ เอาเฉพาะส่วนภายในคัมภีร์นี้ อัพพันตระแปลว่าภายใน มาติกาก็คือหัวข้อบทธรรมที่ถูกนำมาแสดงในคัมภีร์นี้นะครับ หัวข้อบทธรรมมีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับ หัวข้อบทธรรมที่ นำมาแสดงในคัมภีร์นี้หลักๆนี้ จะมี 22 หัวข้อ มีองค์ธรรมหรือว่ามีบทต่างๆรวมแล้ว 105 บท มี 22 หมวดนะครับ 105 บท นะฮะ22 หมวดมีอะไรบ้างก็มีหมวดที่ 1 ปัญจขันธาเนี่ยก็นับไป หมวดที่ 2 ดวาทสายตนานิ อายตนะ 12 นะครับ 3 อัฏฐารสธาตุโยธาตุ18 4 จัตตาริสัจจานิสัจจะ4ตามนี้เลยนะครับไล่ไปเรื่อยๆ 5 คือ ภาวีสตินริยานิอินทรีย์ 22 6 ปฏิจจสมุปปาโดนะ ปฏิจจสมุปบาท 7 จัตตาโรสติปัฏฐานา 8 จัตตาโรสมปัฏฐานา 9 จัตตาโรอิทธิปาดา 10 จัตตาริชานานิ 11 จตัสโสอปมัญญาโย 12 ปัญจินทริยานิ 13 ปัญจพลานิ 14 สัตตะโพชฌังคา 15 อริโยอัฏฐังคิโกมัคโค 16 ผัสโส 17 เวทนา 18 สัญญา 19 เจตนา 20 จิต จิตตัง 21 อธิโมกโข 22 มนสิกาโร มีหลักธรรม 22 หมวดนะครับ มีบทธรรมจำนวน 105 บท ในนี้นะ มีอะไรบ้าง ปัญจขันธามี 5 บท 5 บทมีอะไรบ้าง เดี๋ยวรูปขันโท เวทนาขันโท สัญญาขันโท สังขารขันโท วิญญาณขันโท อย่างนี้เราก็ต้องจำได้ทุกบท แต่ละบทองค์ธรรมเป็นยังไง เห็นไหม ต้องไปเขียนมาก่อน พอเขียนมาแล้วเราจำได้แล้วก็เอามาใช้มันง่าย ถ้าไม่เขียนมาก่อนมาเอามาใช้เดี๋ยวงงไปงงมานะครับ ปัญจขันธา ดวาทสายตนานิก็ 12 อายตนะ 12 อัฏฐารสธาตุโย 18 จัตตาริสัจจานิ 4 นะ อินทรีย์22ภาวีสตินทริยานิ ปฏิจจสมุปบาทมี28องค์ธรรม ปกติพวกเราจะบอกมี12อย่างนี้นะแต่ในคัมภีร์นี้เขามี28อะไรบ้างเดี๋ยวก็ไปเรียนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนนอกจากนั้นนะนอกจากนั้นแล้วตั้งแต่ลำดับที่7จนถึง22เนี่ย นับเป็นอย่างละ1 1 1ไปเรื่อยๆสติปัฏฐาน4ก็คือ1อันนี้ก็1สมปัฏฐานก็1อิทธิบาทก็1ไล่ไปเรื่อยๆอย่างละ1อย่างละ1รวมแล้วจะได้105บทด้วยกัน นะลองไป นับดูนะครับนะ ลองไปนับดูนะ5บวก12นี่ก็เครื่องคิดเลขกดได้5บวก12บวก18บวก4บวก22บวก28นะตรงนี้จะได้89แล้วก็ตั้งแต่ลำดับที่7จนถึง22เนี่ย ตรงนี้ ก็คือ มี16นะก็รวมเป็น105บท นะครับ นี่คืออภันตรมาติกามี105บท ที่นำมาแสดงยังไง ก็นำมาแสดงในนิเทศเดี๋ยวให้ดูนิเทศนิดนึง จะรู้จักหลักการนำมาแสดง ครับเนี่ยอย่างเช่น นำรูปขันธ์มาแสดงเนี่ยบทที่1รูปขันธ์นำมาแสดงนี่คือบทที่1เวทนาขันธ์นี่บทที่2สัญญาขันธ์นี่บทที่3นี้พอเข้าใจไหมครับ นำมาแสดง มี105บทด้วยกัน ครับ ต่อไปนัยมุขมาติกานะนัยมุขมาติกาเนี่ยก็เป็นตัวหลักในการที่จะ นำมาเป็นตัวตั้งในการแสดงก็จะมีสงเคราะห์ได้สงเคราะห์ไม่ได้สัมปยุตวิปยุตนะครับ สงเคราะห์ด้วย3ตีหิสังคโห3ในที่นี้คือขันธ์ อายตนะธาตุ สงเคราะห์ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไหร่ อสังคโห ก็ตีหิอสังคโหอันนี้คือสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไหร่3ฝั่งหนึ่งเป็น3อีกฝั่งหนึ่งเป็น4จตูหิสัมปโยโคสัมปยุตด้วย4 4นี้คือนามขันธ์4คือเวทนา สัญญา สังขารแล้วก็วิญญาณ แล้วก็จตูหิวิปโยโควิปยุตด้วย4ก็จะมี2คู่อย่างนี้นะครับ มีสังคโหอสังคโหนี่คู่หนึ่งพวกนี้เขาอยู่ฝ่าย3ขันธ์อายตนะธาตุนะครับ ส่วนสัมปโยโควิปโยโคนี้อยู่ฝ่าย4ก็คือนามขันธ์4นะ ท่านนิสิตก็เลยต้องแม่นเรื่องขันธ์อายตนะธาตุแล้วก็แม่นเรื่อง จิตเจตสิกนะอย่างนี้ต้องแม่นๆก็เลยให้ไปเขียนมา เขียนทำไมต้องให้เขียนจิตหมดทั้งหมดแล้วทำไมต้องให้เขียนเจตสิกด้วยเพราะว่าจะเอามาใช้อันนี้นะครับอันนี้ทำตรงนี้นะ ต่อไปก็สภาโควิสภาโคเข้ากันได้กับเข้ากันไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยเรียนต่อไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของการตอบว่าเข้ากันได้อันไหนเข้ากันได้อันไหนเข้ากันไม่ได้ต้องลบยังไงถ้าเข้ากันได้ก็พวกเดียวกันถ้าเข้ากันไม่ได้ก็คนละพวก สภาโคคือเข้ากันได้วิสภาโคคือเข้ากันไม่ได้นะครับ ต่อไปพาหิรมาติกา อันนี้ก็คือหมวดธรรมที่นำมาแสดงในธาตุกถาอีกแบบหนึ่งก็คือ สัพพาปิธรรมสังคณี ธาตุกถายมาติกา คัมภีร์ธรรมสังคณีแม้ทั้งปวงก็เป็นมาติกาของธาตุกถา มาติกาของคัมภีร์ธรรมสังคณีมีอะไรบ้างก็มีติกามาติกา22นะติกา22ติกา22นี่นะครับ ในติกาหนึ่งๆเขามีอยู่3บทนะเขาจะมี66บท นะ มีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาเป็นต้นอันนี้คือ ติกะที่1มี3บททีนี้เขามี22ติกะนะอันนี้ท่านนิสิตก็คงจะ จำได้อยู่ตัวนี้นะ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเรียนบางอันนะครับ ต่อไปทุกกะมาติกา ทุกกะมาติกาเขาจะมี100ทุกกะ ในทุกกะหนึ่งๆเขามี2เช่นเหตุธรรมานะเหตุธรรมาสเหตุกาธรรมาเหตุกาธรรมาเป็นต้นนะครับเขาก็จะมี200บท นะครับ ฉะนั้นบทหลักๆที่นำมาแสดงในคัมภีร์ธาตุกถานี้หลักๆรวมแล้วทั้งหมดก็จะมี371บทนะครับมาจากไหนมาจาก105ตรงนี้นะครับกับ266ครับ ก็เอามาบวกกัน ก็มี105บวกกับ266นะครับก็ได้371บท นะครับ อันนี้ก็คือ หลักธรรมทั้งหมดที่นำมาแสดงในคัมภีร์ธาตุกถา แสดงโดยความเป็นขันธ์อายตนะธาตุเช่น กุศลธรรมานี้เป็นขันธ์เท่าไหร่อายตนะเท่าไหร่ธาตุเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นนะทำตรงนี้นะครับมี371บทแสดงโดย14ใน ฉะนั้นหลักของคัมภีร์นี้เวลาอธิบายก็คือ นำธรรมะจำนวน371หลักธรรมมาแสดงโดยขันธ์อายตนะธาตุด้วยใน14ใน เข้าใจไหมครับ ปฐมในก็คือสังคโหอสังคโห อย่างนี้นะ ฉะนั้นในที่หนึ่งหรือปัทมนัยยะนี้จะง่ายกว่าเขานะครับ นี่คืออุทเทศนะ